เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่เพียงน้อยแสนน้องๆประสบสุขคนนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮากับสีมาพอกันเพื่อนนะครับสวยจักหน่อยนะครับเนาะนะครับผมเอามานี่กับวันที่25แล้วนะครับเนาะพฤษภาคม 2567 นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากับสีมาเบิ่งเลข3หลักนะครับเนาะนะครับ3หลักนะครับเนาะสำหรับ ในตอนนี้นะครับฝนตกนะครับฝนตก3มื้อแล้วนะครับเนาะฝนตก3วันแล้วนะครับ ต่อเนื่องมาเลยนะครับเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกนะครับเนาะนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่3แล้วนะครับเนาะวันที่3แล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับฝนตกลิ้นนะครับเนาะนะครับตกบ่แห้งตกลิ้นลิ้นโปรยปลายฟ้ามืดครึ้มนะครับเนาะแล้วบ่มีลมนะครับไม่มีลมนะครับเนาะนะครับแล้วก็ฝนตกลิ้นนะครับเนาะฟ้ามืดครึ้มนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ3มื้อแล้วติดต่อกันตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับเนาะเอาฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ3มื้อนะครับเนาะโอ้ยโผดโพแล้วนะครับเนาะมื้อที่แรกตกแห้งอยู่มื้อที่2ก็ลิ้นๆนะครับมื้อนี้ก็ลิ้นอีกนะครับเนาะนะครับผมอาจจะเป็นอิทธิพลจากพายุนะครับเนาะเอานะครับผมเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือ110หน่วยนะครับหลักละ5ตัวนะครับเนาะเพื่อนๆเพิ่นขอมานะครับเนาะนะครับเพิ่นว่าเอา3ตัวบนให้แน่จัก200คู่สั่นป๊าบโผดโพนะครับเนาะเสียวหลายแท้นะครับเนาะนะครับผม200คู่ว่าสั่นเพิ่นว่าจัดไปเลยว่าสั่นว่าโอ้โหโผดโพใจขนาดเลยนะครับเนาะเอานะครับผมเฮากะสิบ่ถึง200คู่นะครับส่วนนี้มันเป็นเลข5ตัวมันก็สิมี5 5 25ก็125คู่นะครับ125คู่เนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปที่หลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยสิบหน่วยไปเลยนะครับทีละหลักไปเลยนะครับเนาะไปที่หลักร้อยก่อนหลักร้อยนะครับเนาะเป็นสูตร5ตัว สูตร5ตัวคือสูตรนี้นะครับเนาะนะครับเดิน25งวดนะครับสูตรนี้สูตรที่เฮาใส่ประจำเนี่ยนะครับนี่สูตรนี้เลยนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับเป็นสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับเนาะเดินดีนะครับเดินดีมีสะดุด1งวดนะครับในสูตรนี้ สะดุด1งวดนะครับ เนี่ยครับเนาะนะครับ งวด116เนี่ยสะดุดนะครับเนาะแล้วก็เดินต่ออีกนะครับงวดล่าสุดเนี่ย690นะครับเลข6ก็มาอีกนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็ประมวลผลออกมานะครับก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 7 8นะครับเนาะได้เร็วมาเป็นตัวนี้4 5 6 7 8แล้ววันที่ดีนะครับเนาะเลขตัวนี้มันเป็นเลขเรียงแต้มเลย4 5 6 7 8เรียงแต้ม5ตัวนะครับเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนเนาะ4 5 6 7 8ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับ ไปที่หลักร้อยเลยนะครับ4 5 6 7 8นะครับเนาะนะครับ4 4 5 6 7 8นะครับเนาะ มาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ8แล้ววันที่นี้หลัก10นะครับเพื่อนๆเนาะ หลัก10พ่อเสียเบื้องสูตรนี่นะครับสูตร5ตัว นะครับนี่คือหลัก10นะครับสูตร5ตัว นะครับการเดินนะครับเนาะ 25งวดเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เนาะ25งวดเช่นเดียวกันนะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่26นะครับเลขสูตรนี้นะครับ เดิน25งวดเป็นเลขหลัก10สูตร5ตัวนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งสีนำเสนอเพื่อนๆนะครับผมในสูตรนี้มีเลข5ตัวแต่ว่าเลขมันสีโบเรียงแต้มนะครับเนาะมันสีเป็นเลขบวก2บวก1บวก4บวก1นะครับบวก2บวก1บวก4บวก1นะครับ กับประมวลพอมาได้0นะครับ0บวก2ก็ได้2บวก1เป็น3บวก4เป็น7บวก1เป็น8แบบนี้นะครับ0 2 3 7 8แบบนี้ นะครับในหลัก10นะครับเนาะ นะครับในการเดินของตัวเลขนะครับเนาะตำแหน่งเขามาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามนี้นะครับตามนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักแสนหลักพัน2ครั้ง10บน2ครั้ง101 104บวก1ของที่ได้เท่าไหร่บวก1บวก4บวก1บวก2บวก1บวก4บวก1นะครับเนาะ2 1 4 1นะครับ แล้วก็เดินแบบนี้นะครับเนาะนะครับเลข7มาหลัก10นะครับออก2 7 2เลข7มาหลัก10 8 7 2เลข0มาหลัก10 6 0 5นะครับเลข3มาหลัก10เลข5มาหลัก10เลข8มาหลัก10เลข7มาหลัก10 1มาหลัก10 0มาหลัก10 4มาหลัก10นะครับ ในเลขสูตรนี้นะ5มาหลัก10นะครับ9มาหลัก10 9มาหลัก10 5มาหลัก10 4มานะครับ7มา6มานะครับ9มานะครับ0มานะครับเนาะนะครับแล้วก็2มา8มานะครับ9มานะครับเนาะ นะครับ แล้วก็1มานะครับงวดล่าสุดนี่9มานะครับ690นะครับเนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะประมวลผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลักแสนคือเลข9หลักแสนเลข9หลักพันเลข0 2ครั้งได้0หลัก10บน2ครั้งได้2หลักร้อยครั้งที่1เลข1นะครับร้อยครั้งที่4เลข6บวก1คงที่เนี่ยนะครับบวกกันไปเลย0บวก9ได้9บวก2เป็น1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8บวก1เป็น9 9นะครับ9บวก2เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 9 2 9 1 2 4 9 1 2 6 7นะครับเลขเก่ากับมาที่หลัก10นะครับในตัวนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้การประมวลผลนะครับการประมวลผลนะครับก็ได้ใส่เลขหลักแสนนะครับเนาะหลักแสน หลักแสนนะครับเนาะหลักแสนก็จะเป็นเลข2หลักแสนเลข2นะครับเลข2หลักพันนะครับคือเลข2นะครับ เอ้ยเลขหานะ <laughs> เลข2สิเลขหานะครับ2เทียนะครับ5 2ครั้งเป็น0ได้0นะครับ แล้วก็หลัก10บน2ครั้งก็เลข9นะครับ2เทียเป็น8 8นะครับร้อยครั้งที่1เลข8อีกนะครับ8นะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่4ก็คือเลข0เลข0นะครับเลข0นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับบวกกันไปเลยนะครับ2บวก8ก็เป็น0 0บวก8ได้8 8บวก1เป็น9ได้ตัว9 9 1 2 6 7นะครับ ในงวดนี้นะครับ9 1 2 6 7วางเลยนะครับเนาะ นะครับก็จะได้ไปที่9 1 2 6 7 9 1 2 6 7นี่นะครับ นี่คือหลัก10นะครับนะ25งวดในบรุษเลย5ตัวเท่านั้นนะครับ ต่อไป หลักหน่วยนะครับนะต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเนาะ เขาใช้สูตรนี้ครับ สูตรนี้นะครับเนาะ เลขหาตัวห้องกับเสียวๆอยู่ แต่ว่ามันบรุษจักเทีย นะครับ เลขสูตรนี้ก็เดินมา25งวดด้วยกัน นะครับ25งวดคือกันในเลขสูตรนี้เนาะนะครับ เดินแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่คือหลักหน่วย การประมวลผลนะครับหลักพัน1ครั้งนะครับร้อยครั้งที่1 2ครั้ง นะครับ10ครั้งที่3 1ครั้งหน่วยครั้งที่3 2ครั้งหน่วย10ครั้งที่4 1ครั้งไม่มีค่าคงที่ใดๆนะครับเนาะในนี้ตัวนี้ไม่มีค่าคงที่นะครับ เอาซ้ำนี้เลยแล้วก็ได้เท่าไหร่บวก3บวก2บวก1บวก2ครับเป็น5ตัวเป็นเลข5ตัวนะครับเนาะ แล้วการในวันนี้ประมวลผลออกมาแล้วมันก็จะได้2เลขสูตรนี้เฮานำเสนอให้เพื่อนๆหลายงวดแล้วนะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเลข5ตัวเอาไปเทียบกับมูกับผ้าพังนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับเดินไม่มีสะดุดเลยนะครับ2มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วย5มาหลักหน่วย0มาหลักหน่วย3มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วย8มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วย6มาหลักหน่วย1มาหลักหน่วย0มาหลักหน่วย นะครับ7มานะครับ7มาอีก4มา9มา3มา5มา3มา6มา1มา8มา6มา0มาสูตรนี้ไม่ใช่สูตรใหม่ เขานำเสนอให้เพื่อนๆหลายงวดแล้วคือสูตรนี้นะครับ สูตร5ตัวนะครับหลักหน่วยสูตร5ตัวงวดที่ผ่านมาได้เป็น4 7 9 0 2เลขออก690เลข0มาในหลัก หน่วย งวดนี้นะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับ5 8 0 1 3การประมวลผล นะครับเข้าไปใส่หลักพันนะครับ1ครั้ง หลักพันคือเลข5นะครับคือเลข5นะครับ1ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งก็คือเลข8 2เทียบเป็น6เลข6ครับ หลัก10ครั้งที่3เลข3 3นะครับ3หลักหน่วยครั้งที่3 2ครั้งเลข7 2เทียบเป็น4 4นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่4คือเลข7 7ตัวนี้นะครับ7ไม่มีค่าคงที่บวกกันเลยนะครับ5บวก6เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น5ได้5นะครับ5บวก3นะครับ5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก1เป็น1 1บวก2เป็น3นี่นะครับได้5 8 0 1 3นะครับได้5 8 0 1 3นะครับ5 8เอา0นะครับ1 3เอาที่เขียนผิดอยู่เลยนะ เลข8ก็โอ้นะครับ8 0 1 3นะครับเนาะ นี่นะครับได้ไปที่58013ในตัวนี้ก็คือเป็นสูตรละ5ตัว นะครับถ้าจับคู่กันมันจะได้25คู่นะครับ25คู่นะครับเนาะได้25คู่ นะครับแล้วเอาตัวนี้มาใส่อีก5ตัวนี้ นะครับตัวนี้มัน25นะครับ25 4เป็น100นะครับ25 5เป็น125 125ชุดนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้าจับคู่กันมันก็จะได้25คู่นะครับ เนาะนี่นะครับ แล้ววันที่เนี่ยเอาหลักร้อยมาใส่นะครับ ก็จะได้125คู่นะครับในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ แต่ว่าสูตรหลักของเฮานะครับเนาะเราจะใช้สูตรหลักนะครับสูตรหลักของเฮาก็คือที่เฮาใส่ทุกงวดนะครับเนาะเป็นเลข8โตนะครับเฮาจับเทียบชนมาแล้วหลัก10เนี่ยได้4ตัวเลยงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาเอาสูตรนี้ไปเทียบลองเบิ่งเอาสูตรนี้ไปเทียบลองดู ไปเทียบกับหลัก ไปเทียบกับหลักอันนี้เฮานะครับเนาะหลัก10นะครับ หลัก10บนของเรานะครับเนาะ นะครับ หลัก10บนของเฮามันได้4ตัวเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหลัก10นะครับ นี่คือหลัก10นะครับเนาะนี่คือหลัก10 6901 6901นะครับ6901ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้91267 91267นะครับตัวนี้91267นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ได้91267นะครับถ้าเฮาเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะ โอ้ยไอ้กระดอกกระแดกเอานี่นะครับเนาะสำหรับ ของเฮามันได้6901นี่ครับ ในหลัก10ที่เฮาชนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ส้นสูตรหลักนะครับเนาะชนมา3สูตรเนี่ย ได้6นะครับ9 0และ1นะครับเอาเทียบลองเบิ่ง อันนี้คือสูตรหลักของเฮาเลยนะครับในงวดนี้นะครับนี่คือตัวเด่นเลยนะครับ6901ในหลัก10บนนะครับเนาะ ถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้แล้วมันก็จะชนไปที่เลข6เลข9เลข1 6ชน6นะครับชน9แล้วก็ชน1นี่นะครับเนาะ ก็จะได้เลขไปที่3ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับตัวนี้ เดินดีตัวนี้ไม่มีสะดุดเลย6901เท่านี้นะครับเนาะ6901นะครับแต่ว่าตัวที่มันชนเลขเด่นคือ6กับ1แต่มันชนเด่นจริงๆคือเลข6นะครับเลข6ในหลัก10นะครับ10บน นะครับในงวดนี้เด่นที่สุดคือ6นะครับกาซิมีอยู่เพียงหาคู่ถ้าจับตัวนี้นะครับถ้าจับเด่นแล้วก็จะไปที่เลข6ตัวนี้ นะครับ ก็จะมี6 5 6 8 6 0 6 1 6 3แบบนี้เลยนะครับเนาะแต่ว่าชุดนี้นะครับเป็นชุดเต็มนะครับเนาะ5ตัวชุด5ตัว นะครับชุด5ตัวนี่125คู่นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะ หลุดยากมากเลยนะครับหลุดยากมากหลัก10นี่เดินยาวเลยนะครับหลักหน่วยนี่ก็เดินยาว2หลักนี่เดินยาวนะครับจะมีแผลอยู่หน่อยนึงแต่หลักร้อยนะครับ116มีแผลนะครับ แล้วก็690ก็เข้ามาอีกงวดนี้ นะครับเลขก็สวยนะครับ4 5 6 7 8เลี่ยงแต้มเลย4 5 6 7 8นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลขสัญจรนะครับในงวดนี้เลขสัญจรเนาะ เลขสัญจรไม่เรียงก็หามไม่หามก็ตองนะครับเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ กับเบิ้ลนะครับเนาะตองกับเบิ้ลนะครับเนาะ <coughs> นะครับ มันจะเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลนะครับมันจะมีเบิ้ลตัวใดบ้างนะครับเบิ้ลหน้าก็จะมี6 6นะครับ7 7นะครับ มี2คู่นะครับที่เบิ้ลหน้านะครับมี6 6แล้วก็7 7นะครับ8ไม่มีนะครับ4ไม่มี5ไม่มีก็มี2คู่ที่จะเบิ้ลหน้านะครับถ้าเบิ้ลหลังนะครับถ้าเบิ้ลหลังนี่นะครับเนาะเบิ้ลหลังนี่จะมี1 1เบิ้ลหลังมี1 1นะครับมี1 1นะครับคู่เดียวนะครับมี1 1คู่เดียวเบิ้ลหลังนะครับเนาะนะครับ ถ้าเบิ้ลข้างหลังนะครับตัวเบิ้ลนะครับ2ตัวละ2ตัวบนนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าถ้าหามนะครับถ้าหามก็จะมี5 5นะครับ5หลักร้อย5หลักหน่วย นะครับเนาะ แล้วก็8หลักร้อย8หลักหน่วย นะครับมี2คู่นะครับที่หามนะครับ หาม2คู่ นะครับเบิ้ลก็2คู่นะครับเนาะ เบิ้ลหน้า2คู่เบิ้ลหลัง1คู่ หาม2คู่หาม1คู่นะครับหามมีแต่5นะครับ5 5เอ้ยหาม2คู่5 5กับ8 8นะครับ หาม5หาม8นะครับตัวหามนะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้ นะครับเพราะว่าเลข สัญจรนี่นะครับเนาะ นะครับปีนี้สัญจรชัยนาท สัญลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทก็ขึ้นนกนะครับเนาะ เป็นเมืองนกนะครับเมืองนกเนี่ยมันกับนกก็หนึ่งนะครับเนาะนะครับชัยนาทเมืองนกนะครับเดี๋ยวเราได้เขียนไปนี่ ชัยนาทนะครับเมืองนก นะครับจังหวัดชัยนาทเนาะ จังหวัดชัยนาท แต่ว่าตัวนี้พอต้องจับคู่ก็ได้เพราะว่าหูอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าจับคู่มันก็ตามนี้นะครับ9 5 9 8 9 0 9 1 9 3 1 5 1 8 1 0 1 3 2 5 2 8 2 0 2 1 2 3 6 5 6 8 6 0 6 1 6 3 7 5 7 8 7 0 7 1 7 3ประมาณนี้นะครับก็อยู่จังสี่นะครับเนาะบ่จับคู่ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสิเอาไปจัดก็คือเอาตัวนี้หลัก10ตัวนี้หลักหน่วยก็จับคู่กันเอาไปจัดเลยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิบ่เขียนเนาะนะครับเฮาสิบ่จับคู่ให้ก็ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดมาตรฐานนะครับเนาะ นะครับ ถ้าจะเป็นเลขชุดนะครับถ้าเป็นเลขชุดสูตรที่มันเดินดีมากๆก็คือสูตรหลัก10ไม่เคยหลุดหลักหน่วยก็ไม่เคยหลุดนี่นะครับนะครับ จังหวัดชัยนาทชัยนาทเขียนยังไงล่ะจังสิเนาะ แม่นบ่ เนาะ แม่นบ่ แม่นจังสี่บ่ ชัยนาทเขียนจังสี่บ่ นะครับเนาะ นะครับเมืองนก ชัยนาทนี่นก นกเนาะ นะครับ นกก็หนึ่ง นะครับ อันนี้เอาปากกาขึ้นเป็นเส้นปากกามาประมาณแท้เบิดพอดี ปากกาแดงหมดพอดีนะครับเนาะนะครับผมเอามดกับมดนะครับเดี๋ยวเรายังเปลี่ยนอันใหม่เนาะเอาแอดกสีล่าไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะได้ตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เด่นนะครับเนาะก็ไปที่6 9 1แต่ว่ามันเด่น6กับ1ตัวที่เด่นที่สุดก็คือ6ในหลัก10หลัก10ยืน6เลยนะครับเนาะยืน6เพราะว่ามันส้นล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเนาะ หลัก10ยืน6เอานะครับผมยืนยันนอนยันเลยนะครับเนาะ แอดยืนยันนอนยันนะครับมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับเนาะ มั่นใจไม่ขี่6นะครับเนาะ ขี่6ทางเพนะครับขี่บ6ขี่โลกอหันนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็เสียไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ในมีแห่งแดงตองบนสุขุทุกคนแต่ว่านะครับเพื่อนๆบอกว่าเอาลักเอาเลขดับลงให้แน่นะลักเลขดับ10หน่วยบนมาสั่นเอาจังคอยว่ากันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ